ค่ะ วันนี้มาดูเพชรน้ำหนึ่งกันค่ะ นี่ นี่เพชรน้ำหนึ่ง ที่สวนได้ทรงนี้นะ นี่วันนี้เก็บเพชรน้ำหนึ่งกัน นี่ค่ะ นี่ เพชรน้ำหนึ่ง ลูกทรงประมาณนี้นะคะ อันนี้ไว้กิ่งหนึ่งประมาณสองผลถึงสามผลต่อกิ่งนะคะ อันนี้ นี่ นี่ อันนี้เก็บต้นเดียวนะ อืม นี่ดูสีใน อันนี้ผ่าแล้ว สีข้างในเขานะคะ อันนี้สี นี่เพชรน้ำหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ลองชิมแล้ว เมื่อคืนฝนเพิ่งตกไป ก็เลยทิ้งแป๊บหนึ่ง เพิ่งจะมาเก็บผลตอนเที่ยง พอดีไปตัดกิ่งสดให้ลูกค้า ก็เลย เออ เห็นที่ห่อไว้พอดี เฮ้ย สุกพอดีเลย กำลังแก่นี่ สีกำลังสวยเลย นี่ค่ะ ก็เลยตัดมา วันนี้ก็เพชรน้ำหนึ่งจะทรงประมาณนี้นะคะ ก็ที่สวนพยายามไว้กิ่งละสองผลสามผล ไว้ไม่เยอะมากแต่กิ่งอ่ะเยอะต้นหนึ่งก็ตก ตกประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบโลได้ ถ้าเราไว้แบบไม่ทำกิ่งนะคะ ไม่ทาบไม่ตอนไม่อะไรมันก็ตกประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลได้ต่อหนึ่งต้นนะคะ โดยเฉลี่ย ถ้าได้ทรงนี้ก็กำลังดีเลย เนี่ย ได้ทรงนี้ได้ ได้ผลขนาดนี้ก็ตกประมาณเฉลี่ยก็ เอ่อ อยู่ที่ สี่ สี่ลูกโลเนาะ สามลูกโล สี่ลูกโล ประมาณนี้ สี่ลูกโล อืม สี่ลูก ห้า ไม่ ไม่ ห้าลูกก็โลกว่า ห้าลูกก็น่าจะโลกว่าแล้วแหละ เพราะตกอยู่ประมาณ สามขีด ประมาณนี้นะคะ สอง สามขีด สามขีดกว่า แต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งจริงๆเขาก็ได้ใหญ่ ได้ทรงสวย แล้วก็เม็ดเขาไม่มาก แล้วสีเขาก็แดง ทรง ทรงเนี้ยสวย ชอบ เป็นทรงสวย แล้วก็เขาก็ให้ผลดกด้วยนะคะ เพชรน้ำหนึ่ง ว่าแล้วก็กินโชว์ อ่า นี่ค่ะ ดูสี อืม ดูเนื้อค่ะ อันนี้เนื้อเขา อร่อย อ่ะ อืม ดูสี สีโชว์ นี่ค่ะ อืม อร่อยนะคะ เพชรน้ำหนึ่ง อร่อยมาก แล้วได้สีสวยด้วย เม็ดก็ไม่มากเท่าแตงโม <laughs> เสียง เสียงคนแพ็ค แพ็คเสียงดังเลย กดลงไปอีกหน่อยสิคุณ นี้แพ็คกิ่งสดขาย แล้วก็มีทั้งกิ่งตอน กิ่งเสียบยอด กิ่งทาบ แล้ววันนี้เพิ่งโพสต์ขายกิ่งสดไป มีทั้งเพชรน้ำหนึ่ง หงแดง ไข่มุกขาว หงจ้วน หงซินนะคะ วันนี้โพสต์ โพสต์กิ่ง กิ่งสดกันไป แต่ว่าก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวที่เหลือจะ จะแบ่งขายออกไปส่วนหนึ่งในส่วนที่เราแบบตัด ตัดแต่งกิ่งทิ้งนะคะ แล้วส่วนหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเอามาเสียบยอดต่อ เพราะตัวนี้แนะนำ แนะนำเลยนะคะ ทำผลขายได้เลย เพชรน้ำหนึ่งเนี่ย เพราะทรงเขาสวยสะดุดตาด้วย เนี่ยทำผล ทำผลขายได้แน่นอนค่ะตัวเนี้ย อร่อย แล้วก็ให้รสชาติที่หวาน เนื้อสัมผัสที่อร่อยนะคะ ดูอีกที นี่นี่ดูลูกนี้ เนี่ยค่ะ ดูเนื้อ ขนาดฝนตกเมื่อคืนนะคะ ยังให้รสชาติที่ดีอยู่เลย เมื่อคืนฝนตกหนักมาก นี่ยังแฉะ แฉะอยู่เลยค่ะ ดูสีเขาเลยนะ แดง อร่อยจริง โอเคไปละค่ะ